รถครอบครัวอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะครับ ราคาไม่ถึง 200,000 บาทครับ ผ่อนสบายๆ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ สวยแค่ไหนดีแค่ไหนไปดูกันเลยครับผม ผมพาชมรอบคันก่อนนะครับ สภาพสีนี่ผมตี 90-95% เลยนะครับ มีชุดแต่งรอบคันนะครับ สปอยเลอร์หลังนะครับ ล้อแม็กขอบ 15 นะครับ มาสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ สีเป็นสี brown นะครับ เป็นสีน้ำตาลสวยๆเลยนะครับ เป็นสีโทนเดียวกับ BMW X3 นะครับ สวยจริงสวยจัดครับคันนี้น็อตไม่ขยับเลย เดี๋ยวไปดูภายในกันครับ ภายในเป็นเบาะ two-tone นะครับ สีออกสีเบจแล้วก็สีขาวนะครับ พวงมาลัยเลี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับ แผงประตูข้างมาแบบนี้เลยนะครับผม กระจกไฟฟ้ากุญแจรีโมทครบ 2 ชุดนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ หน้าจอ DVD นะครับ ดูด้านท้ายกันบ้างครับ เบาะหลังครับ สภาพดีๆแบบนี้เลยนะครับ เบาะหลังปรับพับได้นะครับ มีเท้าแขนกลางด้วยนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็ปรับเลื่อนได้นะครับ แอร์แยกส่วนทุกที่นั่งเลยนะครับ ด้านหลังนี่ไม่มีคนนั่งเลยนะครับ เบาะหลังนี่พับได้ด้วย พับเรียบได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมให้ดูด้านหลังก่อนนะครับ รถคันนี้เดิมมากครับ เดิมสนิทเลยนะครับ ซอกตะเข็บรางน้ำอะไรเดิมหมด ก็คือรถไม่มีอุบัติเหตุเลยครับ ทั้งหน้าและท้ายนะครับ น็อตไม่มีถอดขยับเลย นะครับ ด้านในรถก็มีติดล็อกเทคมาด้วย ล้อแม็กสภาพเลี่ยมๆนะครับ ยางใหม่นะครับ ยางใหม่เดี๋ยวผมดูปีให้นะครับ ปี 23 เลยนะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนมาได้ไม่นานนะครับ ห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องไฮไลท์เลยครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลี่ยมๆมาแบบนี้เลยนะฮะ รถไม่มีถอดขยับเลยนะครับ เดิมทุกชิ้นนะครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับ สีสันเดิมหมดนะฮะ เดี๋ยวไปดูภายในรถกันนะครับ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะฮะ เลขไมล์เพียง 134,000 กิโลเมตรนะครับ สตาร์ทแล้วเครื่องเงียบกริบเลยครับ ที่ได้ยินเสียงนี่ก็คือเสียงแอร์นะฮะDVD นะครับ แอร์นะครับ เบาะหนังนะครับ โอ้ครบ ไม่รู้จะครบยังไงแล้วครับคันนี้ทั้งเบาะหนังทั้งชุดแต่งทั้งล้อแม็กนะครับ ยางใหม่แบตเตอรี่ใหม่ครบถ้วนหมดทุกอย่างนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้หมดปกติทุกอย่างนะครับลูกค้า หารถครอบครัวใช้นะครับ ผ่อนเบาๆนะครับ 4,000 กว่าบาทนั่นเองครับ ยังไงผมอยากให้มาลองดูคันนี้นะครับ นั่งได้ 7 ที่นั่งนะครับ เดินทางไปไหนสบายครับทั้งครอบครัวนะครับ ครับ หากท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อผมได้ตามเบอร์โทรที่ผมลงในคลิปนะครับ โทรสอบถามก่อนได้ครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ โทรสอบถามพูดคุยรายละเอียดก่อนก็ได้นะถ้าหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ หรือว่างบได้นะครับ อยากให้ท่านมาดูคันนี้ก่อนนะครับ รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ ได้ไปเนี่ยคุ้มมากเลยนะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะครับ ต่างจังหวัดจัดส่งได้นะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ออกรถ 2,000 บาท ผ่อนประมาณ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ครับ หากท่านชอบคลิปนี้นะครับ หรือชอบรถสวยๆนะครับ หารถสวยๆ รถบ้านแท้ๆใช้งานนะครับ อยากให้ท่านกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อันนี้เบาะด้านหลังครับ สามารถปรับพับเรียบแบบนี้ได้เลยนะแอร์หลังนะครับ แยกส่วนด้านที่นั่งด้านหลังนะครับ เย็นทั่วถึงทั้งคันแน่นอนนะครับ ภายในสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เลขไมล์แท้นะครับ เราขายเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับ 134,000 กิโลเมตรนะครับ ครับยังไงฝากด้วยนะครับ คันนี้ก็รอเนื้อคู่อยู่นะครับ สนใจโทรสอบถามผมก่อนได้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม